โอ้ได้เอฟเฟกต์มาใหม่จ้ะ เขาว่าแต่งหน้างามมาสั่นงามบ่เบิ่งเอาเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ แต่งขนาดนี้จะกล้าออกจากบ้านบ่ โอ้ตาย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  สวยเบอร์ว่างเด้อจ้ะเอฟเฟกต์ใหม่ มาเด้อกินอีหยัง ซุปบะหมี่จ้ะ ป๊าดที่ถูก แต่งขนาดนี้ ใครจะกล้าออกจากบ้านมั้ง เอฟเฟกต์สวยเวอร์วัง โอ้ย ขอสวยๆแน่โถจะแต่งขนาดนี้เหรอ เอาได้จ้ะกินซุปบะหมี่ อืมเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานิดนึงแล้วกัน ถ้าเป็นผู้เป็นคนมา เมื่อตะกี้ น่ารักไปอีกแบบ อันนี้ก็สวยเวอร์วัง ซุปบะหมี่ ส้มปลาจ้ะ อันนี้อ่อมไก่ กินกับมะเขือเปราะ เดี๋ยวแป้งหลังอีก คนผู้เดียว หลากหลายสไตล์ เอฟเฟกต์เด้อ ความเป็นจริงเห็นตัวจริงก็ยังว่าอีกรอบนึงว่าจะแม่น คนเดียววะ ว้าว อันนี้แม่ เปลี่ยนสีเสื้อก็ได้ดิ นี่แหละโลกออนไลน์ สวยทุกแบบทุกสไตล์ เห็นตัวจริงจังว่าของแท้เด้อ อยู่ในโลกออนไลน์อย่าหลงรูปร่างกันเด้อ เห็นตัวจริงเด้อจะรับบ่ได้ ความสวยเสกได้ น้ำบัดนาวว่าซ่าน ในแอป ทักทายกันทุกวันค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ อยากมีเพื่อนค่ะ love love เพื่อนทุกคนเด้อ มาสั่ง <laughs> มามากินข้าวเช้า